หลักโลหิตบทที่หกสิบสามลวดลายอันก่อกลิ้ง นักพจจักรวาลกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดเพชฌฆาตเสื้อเขียวเจ้าคิดเป็นศัตรูกับเราให้ถึงที่สุดหรือไร ตังเหิงเอียกล่าวอย่างเย็นชาข้าพเจ้าสืบเสาะหาท่านไปเวลานานแล้วพวกเราจะสนมกันสักคราผู้ทรงญาณร้องดังว่าเสี่ยวเฮียบขอแสดงความยินดีที่ท่านปลอดภัยดีท่านกล่าวว่าอะไร ท่านเข้าตึกศิลาไปดูเองเถอะ หรือว่า ท่านเมื่อได้เห็นก็จะทราบเองกล่าวพางสึกปาดเข้าใกล้นักพจจักรวาลนักพจจักรวาลตาเป็นประกายโชติช่วงสาดครอบคลุมตังเหิงเอียโขบเขี้ยวเขียวฟันดังกรอดกรอดขายจะกลืนกินตังเหิงเอียเข้าไปทั้งเป็นแววเสียงดังขวับขวับชายกันทั้งสองพุ่งกายกลับมายังที่เกิดเหตุพอพบเห็นตังเหิงเอียต้องตะลึงกับที่ไปผู้โทมยานถลันวูบเข้าตึกศิลาไปทันทีนักพจจักรวาลแค่นเสียงหนักฝ่ามือทั้งสองผนึกกำลังภายในถึงสิบสองส่วนสะบัดฟาดใส่ตังเหิงเอียอย่างรวดเร็วว่องไวและเกรี้ยวกราดดุดันตังเหิงเอียพลิกฝ่ามือเข้าปะทะอย่างหักโหมโครมในเสียงระเบิดกึกก้องผสานกับเสียงครางหนักๆนักพจจักรวาลสวนเซถอยไปสามสี่ก้าวสีหน้าเปลี่ยนแววตื่นตระหนกมันคิดไม่ถึงว่าเพชฌฆาตเสื้อเขียวมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมป่านนี้ตังเหิงเอียตาสัตว์ประกายอำมหิตเค้นเสียงว่า เท่าพิษร้าย ท่านจะได้คิดลงมือสืบไประดับฝีมือของท่านยังเป็นรองอยู่ท่านจะยืนตอบคำถามข้าพเจ้าหรือคิดนอนกล่าววาจา ในเสียงว่ากล่าวเมื่อกลุ่มด้ามกระบี่ภายในห้องแววเสียงผู้ทรงยานดังอย่างขุ่นเคืองว่า อย่าได้ปล่อยให้นพเท่าหนีรอดไปได้ชายกันชุดดำทั้งสองแยกย้ายไปหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาคุกคามก็หานักพจจักรวาลนักพจจักรวาลไขว้สลับแขนเสื้อทั้งสองโบกสะบัดวูบควันดำกลุ่มหนึ่งตลบอบอวนครอบคลุมใส่ตังเหิงเอียและสองชายกันทันที โดยสัญชาตญาณประจำตัวตังเหิงเอียดีดกายไปยังด้านหลังอย่างว่องไวนักพจจักรวาลพุ่งว่าไปทางด้านข้างดุจสายฟ้าชายกันชุดดำทั้งสองพากันตวาดว่า หนีไปที่ใดโลดแล่นในล่าปฏิบัติดล ตังเหิงเอียสถานใจอย่างรุนแรงโถมกายไปอย่างเบื้องหน้าแต่ก็ชักช้าไปก้าวหนึ่งนักพจจักรวาลมุดกายเข้าไปในดงไม้หนาทึบข้างตึกหายสาบสูญไปแล้วผู้ทรงยานได้ดีดปราดออกจากห้องจึงทะลวงดงไม้เข้าไปโดยไม่ลังเล ตั้งเหิงเอี้ยคุณแค้นจนแทบมีควันพวยพุ่งจากร่างเพิ่มระดับความเร็วขึ้นและเลี้ยวเข้าดงไม้ไปดงไม้นี้ไม่ลึกนักชั่วขณะก็มาถึงก้นหุบเขาแต่นักพจจักรวาลเตลิดหนีหายไปจนไร้ร่องรอยแล้วผู้ทรงยานวกกายไปทางซ้ายตั้งเหิงเอี้ยจึงแยกย้ายค้นหาไปทางขวาส่วนชายกันทั้งสองตรวจค้นอยู่ทางสายกลางมินานให้หลังทั้งสี่พกพาความผิดหวังกลับมาบรรจบที่หน้าตึกศิลาผู้ทรงยานกระชากเสียงว่าจิ้งจอกเฒ่ากับหลบหนีไปได้แล้วตั้งเหิงเอี้ยทั้งขุ่นแค้นทั้งสำนึกเสียใจไม่อาจกล่าววาจาใดได้จุดประสงค์ที่รุดมาคราวนี้เพื่อฆ่ากลุ่มตัวนพจจักรวาลเนื่องจากชราเลิศชั่ววูบกลับปล่อยให้มันหลบหนีได้หากไม่เชื่อมั่นตัวเกินไปพอพบหน้าก็สยบมันไว้จะไม่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นนักพจจักรวาลมีส่วนผูกพันกับคดีฆาตกรรมที่สั่นสถานบุริมสองรายหากปราจากมันก็ไม่สามารถเปิดโปงแผนอุบายอันชั่วร้ายทั้งสองคราได้ผู้ทรงยานกล่าวว่า มันยังอยู่ในภูเขานี้แน่นอนเพียงแต่ซุกซ่อนกายเร้นลับยากเสาะพบ ตั้งเหิงเอี้ยคบกรามกรอดกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเฝ้าคุมเชิงอยู่ภายนอกสามท่านโปรดจุดเพลิงเผาผลาญมันออกมาผู้ทรงยานขมวดคิ้วกล่าวว่าเสี่ยวเฮียบไม่อาจไม่เสาะหามันจนพบ มิผิดแม้แต่น้อยเพราะเหตุใดภายหน้าค่อยน้อมเรียนจบคำดีดปราไปยังสุดทางของทางดอกไม้ใช้วิชาโตเบาทะยานขึ้นบนผนังผามองลงมาจากเบื้องสูงหากแม้นักพจจักรวาลคิดหลบหนีออกจากหุบเขาก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาตังเหิงเอี้ยไปได้ผู้ทรงยานและบริวารทั้งสองลงมือจุดเพลิงที่ก้นหุบเขาจริงๆแต่เนื่องจากขาดเชื้อไฟการลุกไหม้ไม่รุนแรงเผาผลาญอยู่ชั่วครู่ก็มอดดับไปเองตังเหิงเอี้ยแลเห็นเช่นนั้นขุนแค้นจนขบฟันดังกรอดกรอดได้แต่วกกลับมายังหน้าตึกศิลาผู้ทรงยานกล่าวอย่างอับจนปัญญา ไม่เป็นผล ตังเหิงเอี้ยขบคิดน้อยกล่าวว่าข้าพเจ้ายังคิดค้นหา สองไหล่ขยับวูบพุ่งขับเข้าดงไม้อีกรากระชากกระบี่สนโบราณพอพบพานกิ่งไม้เถาวัลย์เลื้อยลัดพันจะสะบัดกระบี่ฟาดฟันทั่วทั้งก้นหุบเขาถูกเหยียบย่ำจนทั่วแต่กระทั่งร่องรอยศัตรูก็ไม่พบผ่านและเห็นท้องฟ้ามืดค่ำลงแล้วทราบว่าค้นหาสืบไปก็ไร้ประโยชน์ได้แต่หวนกลับมายังที่เดิมอย่างท้อแท้ผิดหวังผู้ทรงยานด่าหน้าเข้ามากล่าวว่าเป็นไร ดังเหิงเอียไสสะกล่าวว่าเกรงว่ายากจะพบผ่านเท่าพิษหลายอีกแล้วเสี่ยวเฮียบเมื่อครู่ยังไม่ได้บอกเล่าถึงสาเหตุที่ได้ล่านักพจเจ้าเร่ห์ข้าพเจ้าคิดสอบปากคำมันเพื่อยืนยันคดีฆาตกรรมรายหนึ่ง คดีฆาตกรรมใดก่อนที่จะได้หลักฐานแน่นแฟ้นอภัยที่ไม่สะดวกแก่การเรียนบอก อย่างนั้นก็แล้วกันไปเถอะ ตั้งเหิงเอียหัวนึกถึงแป๊ะองเฮียงในด้านมารยาทและคุณธรรมไม่อาจไม่ถามไถ่ถึงดังนั้นกล่าวว่า แป๊โกเนียคงสบายดีสีหน้าผู้ทวงยานปรากฏแววพิสดารขึ้นวูบตะกุกตะกักว่า นางสบายดี ท่านลุดมาครานี้พอรับไว้วานจากช่างเป้าจู้ บอกว่ารับไว้วานก็ได้แต่หากว่ารับว่าจ้างจะสอดคล้องกว่าคิดไม่ถึงว่าสตรีนางนั้นกลับเสียชีวิตไป นางตกตายอย่างสยองยิ่ง เราสังเกตออกได้นางเสียชีวิตด้วยพิษชั่วร้ายมีทราบพดเท่าฉะไหนปิดชีวิตนาง นี่คาดว่าสืบเนื่องจากความอาฆาตแค้นของทั้งสองฝ่ายผู้ทรงยานกล่าวว่า คนก็ตายไปแล้วเราต้องนำซากศพกลับไป นางตอนเสียชีวิตจมูกปากมีโลหิตหลั่งไหลเหตุไฉนหลังจากสิ้นลมหายใจกลับแปรเปลี่ยนเป็นผุดผาสคานตาความนี้เรานับถือเลื่อมใสพดเท่านัก มันถึงกับเรียนรู้วิชาถนอมซากศพมิให้เน่าเปื่อย ท่านคิดเคลื่อนย้ายซากศพไปในบัดดลหรือโทกแล้วในยามนั้นเองชายการชุดดำผู้หนึ่งร้องโพ่งว่าซากศพไฉนสาบสูญไปแล้วตั้งเฮงเอี้ยและผู้โทยานพากันสถานเฮือกถาโถมไปยังตึกศิลาหลังน้อยนั้นพอเพ่งตามองไปซากศพคุณอิยกช่างหม้อหลังหายสาบสูญไปจริงๆแสดงแน่ชัดนักพจจักรวาลหาได้จากไปไม่ทั้งสองหันมองหน้ากันหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้เท่าพิษหลายนับว่าก่อกิ้งเปี่ยมลวดลายปฏิบัติการพิสดารยากจะยังผู้ทรงยานกล่าวว่า ดินแดนปีศาจนี้ย่อมต้องมีการก่อสร้างจำพวกห้องลับอุโมงค์ใต้ดิน ตั้งเหิงเอี้ยฉุกใจคิดกล่าวว่าพวกเรารีบถอยกลับออกไปเพิ่งจบคำลางเกาศาสตร์พุ่งออกนอกตึกผู้ทรงยานปฏิกิริยาว่องไวปราดเปรียวก็ผิวปราดตามติดออกไป พริบตาที่เรือร่างผู้ทรงยานพ้นจากประตูตึกยังไม่ทันสัมผัสพื้นได้ยินเสียงโครมใหญ่สถานแก้วหูแทบแตกทำลายตึกศิลาทั้งหลังพังทลายลงกลับกลายเป็นซากอิฐปูนกองหนึ่งบริวารผู้ทวงวิญญาณคนหนึ่งหลบหนีออกมาไม่ทันท่วงทีถึงก็ถูกฝังทั้งเป็นโดยไม่ต้องสงสัยเลือนล่างย่อมต้องแหลกเหลวไปผู้ทวงวิญญาณคำรามก้องว่า พดเท่าบิดาไม่บดขยี้เจ้าจนแหลกรานสาบานว่าไม่ขอเป็นผู้คนตั้งเหิงเอี้ยยิ่งเลือดลมพุ่งพ่านละอุเพิงอำมหิตฮือโหมขึ้นน่าเสียดายที่ไม่อาจระบายออกชายการชุดดำที่ยังมีชีวิตอยู่กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากันจนบิดเบี้ยวสายตาเปลี่ยนแววอาฆาตมาดหลาย ตั้งเหิงเอี้ยกล่าวเสียงทุ้มหนัก พวกเราอยู่ที่นี้มิใช่วิธีการอันประเสริฐเป็นไรหรือ ฟ้าได้มืดค่ำลงแล้วอยู่สืบไปก็เป็นโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามฉกฉวยมีสู้ล่าถอยออกนอกเขาเฝ้าหนทางออกไว้แล้วหารือแผนการพิชิตพดเท่ามีเหตุผลพวกเราไป ทั้งสามโลดแล่นออกจากหุบเขาผู้ทวงยานและบริวารแยกย้ายกันเฝ้ารักษาอยู่สองฝ้าข้างป่าหุบเขาส่วนตังเหิงเอียพุ่งขึ้นไปซุ่มซ่อนแฝงกายอยู่บนผนังผากึ่งกลางหุบเขาเฝ้ารอจนฟ้าสางสว่างยังมีปฏิกิริยาใดตังเหิงเอียออกจากหุบเขามาสมทบกับผู้ทวงยานกล่าวถามว่า ตอนนี้สมควรทำอย่างไร เฝ้ารอสืบไปก็ไร้ประโยชน์แต่ไม่สามารถบีบบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามปรากฏกายคิดล่าถอยออกจากบูซัวเลยหรือผู้ทวงยานกล่าวว่า เยี่ยงนั้นออกจะไม่ยอมพร้อมใจเสบียงกลางที่เราจัดหามาอย่างรับประทานไปได้สามวันเราคิดอยู่สืบต่ออีกสองวันข้าพเจ้าต้องขออำลาไปสมทบกับสหายที่เบื้องหน้าคนหนึ่ง อย่างนั้นรับประทานเสบียงกังประทังหิวค่อยเดินทางเถอะตังเหิงเอียรับประทานเสบียงกังและลำลาผู้ทวงวิญญาณออกเดินทางใช้เวลาเกือบสองชั่วยามจึงขึ้นถึงยอดเขาที่ทิ้งให้บัณฑิตเสื้อคามเฝ้ารอคอยตังเหิงเอียมุ่งตรงไปยังถ้ำศิลานั้นเพ่งตามองไปพบเห็นแต่ความว่างเปล่าปราจากเงาร่างของบัณฑิตเสื้อคามสร้างความสงสัยใจยิ่งขบคิดขึ้นมันไปที่ใดกันหรือไม่อาจรอนานออกจากเทือกเขาบูซัวไปแล้ว แต่เป็นไปไม่ได้มันก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มุ่งไล่ล่านักพจน์จักรวาลต้องไม่ยอมเลิกราโดยง่ายดายหรือว่ามันออกสืบเสาะหาตนจนสวนทางกันขณะขบคิดถลันเข้าถ้ำไปและเห็นถุงเสบียงกรังยังทิ้งอยู่แต่คนไปที่ใดเล่าทันใดอักษรแถวหนึ่งบนผนังซึ่งจารึกโดยพลังดัชนีได้ปรากฏแก่สายตาว่า เราติดตามเท่าพิษสู่ตะวันออกเห็นอักษรให้รุดไปตั้งเฮิงเอียระบายลมหายใจยาวคำหนึ่งขึ้น นักพจน์จักรวาลก่อกิ้งปราเปรียวจริงๆ ตนและผู้ทวงยานเฝ้าอยู่หนึ่งคืนยังถูกมันหลบหนีไปได้บัณฑิตเสื้อครามไม่รู้จักวิชาพิษแม้ไล่ล่าตามทันก็ไร้ประโยชน์อาจบางทีกลับจะประสบภัยตนต้องติดตามไปในบัดดล ทิศตะวันออกที่ว่าเป็นทิศทางที่ออกจากบูซัว แต่ก็เป็นไปได้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะแปรเปลี่ยนทิศทางแต่กลางคันมิว่าอย่างไรต้องรีบรุดไป ดังนั้นหยิบฉวยถุงเสบียงกังทำลายขบวนค่ายกลที่ก่อตั้งอยู่นอกถ้ำโลดแล่นสู่ตะวันออก หากจะแจ้งต่อผู้ทวยานย่อมเป็นไปไม่ได้ได้แต่ให้มันเฝ้ารอไปอีกสองวันตลอดลายทางเฝ้าสังเกตสนใจว่าบัณฑิตเสื้อครามอาจจะทิ้งรหัสใดได้ เร่งรุดไประยะห้าหกสิบลี้เบื้องหน้าสายตาไปลำน้ำสายหนึ่งกระแสน้ำไหลผ่านซอกหินสาดเทลงสู่เบื้องล่างสะเก็ดน้ำสาดกระเซ็นเป็นฟูฝอยคลื่นเสียงคลื่นครั่นสถานหูเป็นที่สั่นขวัญผู้คนจระเล็กตั้งเหิงเอียรู้สึกกระหายน้ำขึ้นมาจึงวักน้ำดื่มสายน้ำเย็นชุ่มฉ่ำปลอดโปร่งใจขึ้นอักโข พอเงยหน้าขึ้นและเห็นบนหินใหญ่ราบเรียบก้อนหนึ่งวาดรูปธนูดอกหนึ่งหัวธนูชี้ขึ้นไปด้านข้างกำกับอักษรสี่ตัว ทวนลำน้ำขึ้นไปต่างเฮิงเอียคึกคักขึ้นอักโหนี่ย่อมเป็นสัญลักษณ์ที่บัณฑิตเสื้อคามทิ้งไว้ ในสถานที่ซึ่งไร้รอยผู้คนเช่นนี้ไม่อาจมีบุคคลเคลื่อนไหว ดังนั้นพุ่งปราดปราดอยู่ริมลำน้ำอาศัยวิชาตัวเบาอันเลิศล้ำลอยตัวขึ้นไป ลำน้ำยาวเหยียดยิ่งมีหนำซ้ำสูงขึ้นทุกระยะ บางแห่งกระทั่งริมข้างยังยากปีนป่ายหากไม่ใช่พลังฝีมือสูงเยี่ยมเพียงจ้องมองก็ขวัญสั่นระริกแล้วหลังจากขึ้นถึงฐานน้ำตกสายหนึ่งทำเลพันแปรเปลี่ยนไปลำน้ำเปลี่ยนเป็นไหลเอื้อยอิงอยู่ท่ามกลางสวนโบราณโขดศิลาสงบเยือกเย็นน่ารื่นรมย์ ตั้งเหิงเอียสูดลมหายใจลึกๆหลุดหน้าสืบไปอีกทันใดนั้นเสียงตวาดของสตรีดังกระทบโสตตั้งเหิงเอียงงงันไปวูบใหญ่ฉะไหนมีซุ้มเสียงของสตรีดังขึ้นมิหนำซ้ำยามรับฟังไม่แปลกหูที่แท้เป็นผู้ใดขณะขบคิดร่างเพิ่มระดับความเร็วขึ้นผิวกายไปโดยไร้ซุ้มเสียง สายตายามกวาดมองถึงกับพุ่งพ่านด่านใจขึ้น และเห็นบุรุษสตรีสิบกว่านางห้อมล้อมเกี้ยวคันหนึ่งไว้กระจายอยู่หน้ากระท่อมมุงจากหลังหนึ่งที่แท้เป็นเกี้ยวอสูรนั่นเองประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์มาที่นี้ใหญ่กัน ที่แท้รหัสที่ริมน้ำเป็นคนของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ทิ้งไว้ ผู้คนเหล่านี้ต่างหึงเอียรู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดี มีประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์และเทวทูตเกี้ยวศูนย์สี่หญิงรับใช้ชุดเขียว หัวหน้าขบวนนักบูชุดม่วงโง่เสียงหัวหน้าหน่วยสองคนนักบูชุดม่วงอีกแปดคน สำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ระดมยอดฝีมือมากมายป่านนี้เข้าสู่เทือกเขาบูซัวเรื่องราวย่อมสำคัญยิ่งตั้งเหิงเอียคุกคามเข้าใกล้รัศมีห้าวาซุกซ่อนเร้นกายเอาไว้ได้ยินซุ้มเสียงประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ดังว่า ขอเพียงท่านมอบสมบัติของเจี๊ยอ้วงกงออกมา เราจะจากไปในบัดดลไม่รบกวนแม้แต่น้อยตั้งเหิงเอียสถานใจอีกคราสมบัติวิเศษของเจี๊ยอ้วงกงครอบครองได้ซุกซ่อนในรองเท้าผ้าภายหลังตกเป็นของตน ทั้งสืบเสาะพบที่หมายฝึกปือวิชาฝีมือของเทพล้ำฟ้าสำเร็จ เหตุการณ์ล่วงเลยมาเนิ่นนานฉะไหนประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ยังสืบเสาะติดตามอยู่คนในกระท่อมเป็นใครประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ส่งเสียงอีกว่า ท่านหากแซงไปไม่ได้ยินได้เห็น เราจะคำสั่งทำลายกระท่อมคุกคามท่านปรากฏกายเงาร่างสายหนึ่งพันปรากฏออกจากภายในกระท่อม เป็นหลวงจีนจีวรขาดวินผมเผ้ายุ่งสยายรูปหนึ่งตั้งเหิงเอียใจฐานหวั่นไหวรอบร้องในใจ หลวงจีนเจ๊กกายรักษาศีลเดียว คิดไม่ถึงว่าหลวงจีนเจ๊กกายกับปีกตัวเร้นกายในบู่ซัวหลวงจีนเจ๊กกายกล่าวเสียงทุ้มหนัก อาตมาตัดขาดจากวงนักเลงไม่ถามไถ่บุญคุณความแค้นของชนชาวโลกเนิ่นนานแล้วใหญ่ต้องคุกคามบังคับไป ประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์แค่นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่า เราเพียงต้องการให้ท่านมอบออกมา อาตมาไม่ทราบเรื่องเป็นความสัตย์ คำโป้ปดนี้หาความเชื่อถือไม่ได้ไม่เช่นนั้นแล้วใหญ่ต้องจากวัดเทียนอ้วงยี่ในวัดไม่ใช่กบฝังเจี๊ยองกงหรอกหรือ หาใช่ไหม ประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ซักถามว่า อย่างนั้นเป็นใครนักสู้ที่ไม่ทราบนามคนหนึ่งเหลวไหล วาจาอาตมายุติแต่เพียงนี้ ดูถ้าเราไม่อาจไม่ลงมือแล้วตั้งเหิงเอี้ยลังเลขึ้นมาจากคำบอกเล่าของมารดาประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวบ่อมารดาใหญ่ของตนส่วนของจีนเจ๊กกายมีพระคุณช่วยชีวิตและกบฝังซากศพบิดาตนเองวางตนสำคัญอย่างไรประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ปรากฏออกจากเกี้ยวศูนย์มาดูท่าทีนางตะเตรียมลงมือด้วยตนเองตั้งเหิงเอี้ยพันฉุกคิดถึงลมปราณวิชูม่วงของนางการครั้งก่อนตนแทบถึงกับเสียชีวิตหลวงจีนเจ๊กกายย่อมไม่อาจรับไว้ได้หากปล่อยให้นางลงมือหลวงจีนเจ๊กกายต้องเสียชีวิตแน่นอนอย่าเพิ่งลงมือ เสียงดังร่างปรากฏผู้คนทั้งหมดล้วนหันขวับมาพอพบเห็นตังเหิงเอียต่างตะลึงงานกับที่ไป ประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ร้องโพ่งว่า เจ้ายังมีชีวิตอยู่ ตังเหิงเอียสืบเท้าเคลื่อนกายไปปากกล่าวว่า ดีที่ไม่ตกตาย เจ้าฉะไหนมาถึงที่นี้ นับว่าประจวบบังเอิญเถอะ ก้าวพางสาวเท้าผ่านยอดมือสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์อย่างเฉยชาจนถึงเบื้องหน้าหลวงจีนเจ๊กกายน้อมกายคารวะกล่าวว่า ผู้โสคิดไม่ถึงว่ายังมีวาสนาได้พบผ่านหลวงจีนเจ๊กกายงงงันวูบจึงหัวเราะฮาฮากล่าวว่า เป็นเจ้านั่นเอง ผู้โสสบายดี สบายหรือไม่เจ้าก็เห็นเหตุการณ์แล้ว มิต้องกังวลผู้เยาว์สามารถรับไว้ได้ ประเสริฐแท้ฟังจากน้ำคำของเจ้าดูท่าประสบความสำเร็จสูงล้ำแล้ว มิกล้าได้รับความสำเร็จเพียงผิวเผินเท่านั้น ประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ร้องดังว่า ตั้งเหิงเอี้ยเจ้าถึงกับไม่เห็นพวกเราอยู่ในสายตากันนั้นหรือ ตั้งเหิงเอี้ยหันกายไปประจันหน้ากับประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ข่มใจแล้วน้อมกายลงกล่าวว่า ตัวบ้อเอี้ยยีมิกล้าวาจาพอกล่าวออกทุกผู้คนล้วนแตกตื่นตระหนกความลับเกี่ยวกับชาติตระกูลนี้ประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ซ่งสู้หุงยอมไม่แพงพายต่อศิษย์ในสำนักคำเรียกหาตัวบ้อของตังเหิงเอียไหนเลยไม่สร้างความตื่นตระหนกแก่ทุกผู้คน